ปัญหาการแพร่ระบาดสุราเถื่อนและบุหรี่เถื่อน สืบเนื่องมาจากราคาจำหน่ายในท้องตลาดมีราคาสูง จึงทำให้กลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้ คิดรูปแบบต่างๆขึ้นมา ทั้งผลิตสุราเอง และนำเข้าจากต่างประเทศมาจำหน่าย ยิ่งโดยเฉพาะการผลิตสุราปลอม มีสารปนเปื้อนที่จะทำให้ผู้บริโภคเป็นอันตรายได้ และในปัจจุบันการปลอมสุรายี่ห้อต่างๆ มีความเหมือนกับของแท้มาก จนคนทั่วไปไม่สามารถจะดูออกได้ ขวดเหล้าที่ผมถืออยู่นี้ครับอาจจะดูเหมือนเป็นเหล้าที่ขายตามท้องตลาดทั่วไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเหล้าปลอมครับ ซึ่งส่วนผสมข้างในของมันอาจจะนำเหล้าที่มีราคาต่ำและรวมไปถึงอาจมีสารปนเปื้อน ซึ่งอาจทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดอาการตาบอดได้ครับ จากการสอบถามกรมสรรพสามิตบอกว่า วิธีการสังเกตสุราปลอมหรือสุราแท้ ควรดูที่กล่องบรรจุ เพราะของปลอมจะมันวาวสะท้อนแสง ส่วนของจริงจะมีลักษณะกล่องเป็นสีด้าน ตัวหนังสือนูนสัมผัสได้ชัดเจน ส่วนของปลอมจะเรียบไม่นูน รวมถึงการสังเกตตัวขวดที่ใช้บรรจุ ถ้าเป็นของแท้จะมีการติดกระดาษคำเตือนของกรมสรรพสามิต และในส่วนของสแตมป์จะมีการติดบนฝาขวดอย่างชัดเจน
ความที่เราตรวจพบแหล่งผลิตเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะมีหลักดูง่ายๆในประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับก็คือว่าโดยอันที่หนึ่งก็คือในเรื่องของกล่องสุรานะครับก็จะเห็นตัวอย่างนะครับอย่างอย่างอันนี้เป็นกล่องสุราปลอมเนี่ยนะครับกล่องสุราปลอมในด้านนอกเนี่ยกล่องจะเป็นลักษณะเป็นกล่องด้านมันนะครับมันแล้วตัวหนังสือนะครับถ้ารูปไปแล้วเนี่ยนะครับจะตัวไม่นูน นะครับนี่ลักษณะภายนอกตัวไม่นูนนะครับ แล้วก็ ตัว ขอบลายสีเงินเนี่ยนะครับอันนี้จะจะดูสั้นลงนะครับ อันที่สองในเรื่องของสุราที่ที่ถูกต้องเนี่ยถ้าฉลากอันนี้พอดีไม่ได้มานะครับแต่ถ้าฉลากเนี่ยจะมีคำเตือนที่ถูกต้องตามกฎหมายของพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกรมสรรพสามิตก็จะมีคำเตือนว่าอายุห้ามบริโภคอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าสแตมป์ปลอมเดี๋ยวนี้นะครับเราดูจากตัวหนังสือเนี่ยตัวหนังสือคำว่ากรมสรรพสามิตกระทรวงคลังเนี่ย จะดูไม่ค่อยคมชัดตัวหนังสือนะครับไม่คมชัดแล้วก็ตัวลายน้ำตรงนี้สีจะไม่เข้มเหมือนของจริงของจริงจะเป็นลายน้ำที่สีคมสีแดงเข้มนะครับอันนี้จะเป็นสีลายค่อนข้างไม่เข้มนะแล้วก็ความละเอียดของลายน้ำเนี่ยก็จะไม่ละเอียดนัก แต่ถ้าถามว่าประชาชนโดยทั่วไปจะดูได้ด้วยตาเปล่าหรือไม่ถ้าคนที่สังเกตจริงๆเนี่ยก็คงจะรู้นะครับนี่คือเป็นจุดดูหลักใหญ่ๆ
จากสถิติทุกวันนี้ การผลิตเหล้าปลอมในประเทศไทยมีเป็นจำนวนมาก มูลค่าสูงถึง ห้าสิบ ล้านบาท แหล่งที่ขายส่วนใหญ่จะนำส่งตามสถานบันเทิงต่างๆ เพราะในเวลาค่ำคืน เมื่อผู้บริโภคเข้าไปใช้บริการ ส่วนใหญ่ก็จะไม่สังเกตเห็น รวมถึงขั้นตอนการผลิตสุราปลอม จะนิยมนำเหล้าราคาต่ำมาผสมกับเหล้าของแท้ เพื่อให้กลิ่นของเหล้ายี่ห้อนั้นยังคงอยู่ แต่ที่อันตรายกว่านั้น จากการตรวจพบมีผู้ผลิตบางเจ้าได้มีการใส่สารเคมีเจือปนเข้าไป ซึ่งทำให้ผู้ที่บริโภคตาบอดได้
จากสถิติของเราเนี่ยเมื่อคราวที่แล้วเราจับกุมได้ก็ค่อนข้างปริมาณเยอะนะครับก็หลาย สี่ห้าพันขวดนะครับมูลค่าก็ประมาณห้าสิบกว่าล้านบาทนะครับก็มีได้ทั้งสแตมป์ปลอมและสุราปลอม ส่วนใหญ่เราสืบสวนมีการนำส่งยังสถานบันเทิงตามผับต่างๆเพราะที่แหล่งสถานบันเทิงเนี่ยเวลาเขาขายเนี่ยเขาขายตามกลางค่ำกลางคืนเพราะว่าผู้บริโภคเมื่อเข้าไปยามราตรีแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมองอะไรไม่เห็นนะครับเวลาเอามาขายยังไงก็บริโภคอย่างนั้นเพราะนั้นเมื่อไม่เห็นแล้วเนี่ยการหลอกประชาชนทั่วไปก็จะหลอกง่ายเหล้าเกรดต่ำมาผสมนะครับแล้วก็มีผสมเหล้าจริงอยู่บ้าง แต่ร้ายกว่านั้นนะครับที่เราตรวจพบบางกรณีเนี่ยนำสุราเถื่อนที่มีสารเคมีที่มีวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทเอามาผสม ซึ่งสารเคมีพวกนี้ถ้าดื่มเข้าไปเนี่ยสามารถมีบริโภคแล้วทำให้ตาบอดได้
กรมสรรพสามิตยังฝากเตือนไปยังผู้ที่ผลิตและผู้ที่นำมาจำหน่าย ควรที่จะหยุดกระทำการเช่นนี้ เพราะไม่เพียงแต่ผิดกฎหมายแล้ว ยังอาจทำให้ประชาชนที่ไม่มีความรู้ บริโภคเข้าไปเกิดอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพ วรพันธุ์ สุขแก้ว ทีมข่าวระวังภัย รายงาน